สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำทอดมันกุ้งนะคะ สูตรนี้ทำออกมาเนื้อทอดมันมีความนุ่มเด้ง รสชาติอร่อยกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
สำหรับเมนูทอดมันกุ้งในวันนี้ส่วนผสมตัวแรกก็คือเนื้อกุ้งค่ะ แม่ซีใช้เป็นกุ้งแชบ๊วยเพราะว่าเนื้อจะมีความหวานเด้ง หรือใครจะใช้เป็นกุ้งขาวก็ได้นะคะ อร่อยเช่นกันค่ะ ตามด้วยมันหมูแข็ง ตัวนี้จะช่วยเพิ่มความนุ่มชุ่มฉ่ำให้กับทอดมัน ยิ่งใครทำขายใส่มันหมูลงไปด้วย จะช่วยลดต้นทุนนะคะ แต่ถ้าทำทานเองหรือว่าใครเป็นอิสลามจะตัดออกก็ได้ แต่ว่าทอดมันเนี่ยจะมีเนื้อที่แข็งแน่นขึ้นมานิดนึงค่ะแป้งทอดกรอบสามเกลอ เราจะใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยแค่พอหอมนะคะ แต่ไม่ให้ไปกลบกลิ่นกุ้งค่ะ ผงปรุงรส เกลือป่น น้ำตาลทราย แล้วก็สุดท้ายไข่ไก่เพิ่มความเด้งค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาแกะกุ้งด้วยวิธีง่ายๆกันค่ะ ใช้กรรไกรตัดหัวออกนะคะ หัวเราก็ไม่ทิ้งนะ ไว้ทำเมนูอื่นได้ค่ะ จากนั้นใช้ช้อน งัดเข้าไปค่ะ ระหว่างเปลือกกับเนื้อนะ แล้วบิด เปลือกก็จะออกง่ายๆเลย อ่า ใช้มีดผ่าหลังแล้วก็ดึงเส้นดำออกค่ะ โอเค พักเอาไว้ ทำแบบนี้ให้หมดเลยนะคะ เราจะใช้เนื้อกุ้งแกะเปลือกแล้วทั้งหมด ห้าร้อย กรัมค่ะ จากนั้นนำกุ้งที่ล้างสะอาดแล้วมาตบแล้วก็สับให้ละเอียดนะคะ ตบให้เนื้อแหลกแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ แม่ซีสับละเอียดประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้ละเอียดมากนะ เหลือเป็นชิ้นเล็กๆให้พอได้เคี้ยวด้วยค่ะ มันหมูแข็งล้างให้สะอาด หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็สับให้ละเอียดเช่นกันค่ะ โขลกสามเกลอให้ละเอียดค่ะ ใส่สามเกลอลงไปในชามผสมเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยส่วนผสมทุกตัวเลยนะคะ ไข่ไก่ น้ำตาล เกลือป่น ผงปรุงรส แป้งทอดกรอบค่ะ นวดให้เข้ากันดีนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว หน้าที่ต่อไปของเราก็คือจะต้องนวดจนกว่าส่วนผสมตัวนี้เหนียวดีเลยค่ะ ถ้าใครทำปริมาณเยอะๆ สามารถนำใส่เครื่องผสมอาหาร แล้วก็ตีด้วยหัวใบไม้ได้ค่ะ เพื่อทุ่นแรงนะคะ เวลานวดแบบนี้ก็ใช้วิธีนวดๆแล้วก็ฟาดฟาดแบบนี้ค่ะ จะเหนียวได้เร็วขึ้นนะ และเทคนิคที่จะทำให้ส่วนผสมของเราเหนียวเด้งเร็วขึ้นก็คือการหล่อด้วยน้ำแข็งนะคะ หากระมังอีกใบหนึ่งที่ใหญ่กว่าใบนี้นะคะ ใส่น้ำแข็งลงไป ใส่น้ำลงไปเล็กน้อย จากนั้นก็ทำการนวดปกติ เนี่ยค่ะ มันก็จะเหนียวเด้งเร็วมากเลย ให้เหนียวประมาณนี้เลยนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ จากนั้นมาเตรียมในส่วนของเกล็ดขนมปังค่ะ แม่ซีใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ส่วนเพื่อนๆจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ตามสะดวกได้เลยค่ะ เทเกล็ดขนมปังลงไปในถาดนะคะ จากนั้นก็ตักส่วนผสมขึ้นมาปริมาณตามชอบ แม่ซีใช้ช้อนแกงแบบนี้แล้วก็ชุบน้ำนิดนึงเพื่อไม่ให้ส่วนผสมติดช้อนนะคะ แล้วก็ตัก ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ ปั้นให้กลมก่อนนะคะ อ่ะ แล้วก็ไปวางไว้บนถาดที่เราเทเกล็ดขนมปังไว้ค่ะ นำเกล็ดขนมปังมาคลุกให้ทั่วค่ะ ปั้นให้เป็นก้อนกลมนะคะ กดให้แบนนิดนึงค่ะ ไม่ต้องหนามากนะคะ เวลาทอดจะสุกยากประมาณนี้ค่ะ พักไว้ในถาดก่อนนะคะ เราก็ทำแบบเดิมไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันปาล์มสำหรับทอด เปิดแก๊สใช้ไฟกลาง แล้วก็วอร์มน้ำมันให้ร้อนได้ที่ อย่าให้น้ำมันร้อนจัดจนเกินไปนะคะ ไม่งั้นเวลานำทอดมันลงทอด มันจะไหม้ก่อนสุกค่ะ น้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะคะ วิธีการเช็คก็คือนำตะเกียบจุ่มลงไป ถ้าส่วนที่จมน้ำมันขึ้นเป็นฟองอากาศแบบนี้คือใช้ได้ค่ะ พอน้ำมันร้อนก็ลงทอดได้เลยค่ะ แม่ซีจะใช้นิ้วโป้งกดตรงกลางให้เป็นรอยบุ๋มนิดๆด้วยนะคะ จะได้สวยๆ แบบนี้ แล้วก็ลงทอดได้เลย ปล่อยให้เซ็ตตัวแป๊บหนึ่งนะคะ จากนั้นก็คนได้เลยค่ะ สีจะได้สวยเสมอกันนะคะ ทอดให้เป็นสีเหลืองทองเลยค่ะ พอใกล้จะได้ที่ให้เพื่อนๆเร่งไฟขึ้นเป็นไฟแรงนะคะ เพื่อเป็นการไล่น้ำมัน ทอดมันจะได้ไม่อมน้ำมันค่ะ อีกนิดนึงก็ได้แล้วนะคะเนี่ย โอเค ได้ที่แล้วค่ะ สีประมาณนี้นะคะ ยกขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ ก่อนทอดกระทะถัดไปให้เพื่อนๆช้อนในพวกเศษพวกนี้ขึ้นมาให้หมดนะคะ ไม่งั้นจะดำไหม้ค่ะ ทอดมันกุ้งเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มบ๊วยนะคะ และแล้วก็ได้เวลาชิมแล้วค่ะ ชิ้นนี้ละกันนะคะ บีให้ดูเนื้อค่ะ นี่ไง นุ่มๆเด้งๆเลยนะคะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่แม่ซีการันตีนะคะ ว่าทำออกมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ตัวกุ้งนะคะ ตัวเนื้อเนี่ยมีความนุ่มชุ่มฉ่ำไม่แข็งกระด้างเลยค่ะ รสชาติก็กำลังกลมกล่อม ทานคู่กับน้ำจิ้มบ๊วยลงตัวสุดๆเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ รับรองว่าอร่อยติดใจแน่นอนค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ